สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ตามมาเจอจนได้นะท่านผู้ชมเนาะที่บ้านหนองเกาะนะท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนทองเนาะที่เป็นข่าวในขณะนี้นะท่านผู้ชมนะแอดมินก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ กว่าจะมาถึงได้ก็ถามผู้คนเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมา พาท่านผู้ชมเนาะมาขอโชคขอลาภกันที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะที่ คนที่เข้ามาขุดนะท่านผู้ชมที่เป็นสระน้ำตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะที่เขาขุดได้ กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะในงวดที่แล้วแม่ตะเคียนทองให้ถูกสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เพิ่งได้ข่าวมานะแอดมินก็เลยมาทำข่าวที่นี่นะท่านผู้ชมทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขในธูปที่แอดมินขอนะท่านผู้ชมก็ขอให้เข้า ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับเราอยู่ที่ บ้านเกาะนะท่านผู้ชม สำหรับในวันนี้เนาะแอดมินก็เดินทางมาถึงที่บ้านเกาะ เมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชมกว่าจะมาถึงเนาะก็ถาม คนมาเยอะเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ถูกหวยงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเขาก็ซื้อสารมาให้แม่ตะเคียนเนาะ ก็ งวดนี้แอดมินก็มาขอแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมสำหรับที่นี่เนาะ ก็อยากจะมี บ้านอยู่นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็ยังไม่มีบ้านอยู่นะท่านผู้ชม ก็อยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งเนาะก็มาขอพึ่งใบบุญบารมีของแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อว่าเราจะโชคดีกับเขาบ้างนะท่านผู้ชม เช้านี้แดดจัดมากๆนะท่านผู้ชมนะอากาศค่อนข้างร้อนนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางของแอดมินที่ทำข่าวแบบนี้นะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ ธูปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะ ส่วนทางช่องคนส่องเลขแอดมินก็จะรูปเอานะท่านผู้ชมแต่ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะแอดมินก็จะจุดธูปขอแม่ตะเคียนทองเนาะ ก็ขอให้เข้าขอให้ ขอให้เข้าตรงเป้านะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็มั่นใจนะท่านผู้ชมนะเพราะแม่ตะเคียนคงจะให้เรานะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่างวดนี้ก็เป็นงวดที่สองของแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะหากคุณชื่นชอบนะก็ตาม ติดตัวเลขกับแอดมินได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับในวันนี้เนาะ อากาศค่อนข้างร้อนนะท่านผู้ชมแอดมินก็เดินทางมา ร้อนๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชม ตัวเลขตัวแรก ธูปของแอดมินอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะธูปของแอดมินอยู่ตรงนี้นะส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมก็ เป็นตัวเลขที่มีคนมาขอก่อนแอดมินไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ชื่นชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะอันนี้ ที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขที่ ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะเข้ามาเดินทางมาขอก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะส่วนของแอดมินก็จะอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นของแอดมินนะท่านผู้ชมนะวันนี้แอดมินก็เอาขนมเอลเซ่เนาะแล้วก็น้ำแดง มาถวายแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะได้ตัวเลขตัวอะไรกับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันนะครับกับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม งวดที่แล้วถูกไหมครับ ถูกกับเขาไหม
ก็ถูกหมดเข้มแหละ
ถูกทั้งหมดเลย
อ่า
โอ้ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้เท่าไหร่
เท่าแก่เขาได้แปดแสนละ
โอ้เท่าแก่ได้แปดแสน แล้วคุณได้เท่าไหร่เอ่ย
ผมก็ก็ได้ไม่กี่บาทนะ
อืมซื้อไม่เยอะใช่ไหม
ใช่
โอ้ได้ตั้งแปดแสนเอาเงินไปไว้ที่ไหนเนี่ย
ถามแล้วเท่าแก่เขา
<laughs>
ก็ถูกเยอะ
อืม เขาต้องให้สามงวดเหมือนบ้านตะโมมอ่ะ งวดนี้เขาก็ต้องให้อีก
ไม่รู้เลย
เพราะที่บ้านตะโมมเขาก็ให้สามงวดเหมือนกันตอนที่เอาขึ้นมานะ
ก็กลับมาถ่าย
เขาถูกลอตเตอรี่เหรอหรือยังไง
คือสามตัวตรงๆนี่แหละครับ
อ๋อเขาซื้อเยอะเนาะเขาก็เลยได้เยอะ อืม
จะเป็นเลขเดียวกันไหม
เดี๋ยวรอดูก่อน ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเพราะว่าถ้าผมถูกผมจะซื้อชุดไทยมาถวายท่านสักชุดหนึ่ง เดี๋ยวรอดูก่อน
น่าจะเป็นเลขเดียวนะ
เลขเดียวยังไง ตัวเดียวกันบ่
สงสัย
ถ้าผมถูกผมจะซื้อชุดไทยมาถวายท่านสักชุดหนึ่ง มาขอไปแล้วใช่ไหม ไหนขอดูหน่อยว่าได้ตัวเลขตัวไหน เดี๋ยวรอชมไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ
นี่วะ
เอา
หายวะ
<laughs> เดี๋ยวนะท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาขอตัวเลขก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูที่ในหน้าจอโทรศัพท์ของเขานะท่านผู้ชม อ้าวทำไมมีสองตัวล่ะ
สามเหมือนเดิมดูไม่เห็นเหรอวะ <laughs> เหมือนกัน
ห้าสาม ในอีกตัวหนึ่งตัวอะไรข้างบนน่ะ เดี๋ยวนะ มันแดดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่ แน่ดับไปอีกแล้ว <laughs> ทำไมดับบ่อยแท้
มันจะตรงกับอันนี้ไหม
ทำไมมอง ทำไมมองไม่เห็น
เห็นไหม
ตัวเลขห้าสามนะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่มันชัดอยู่แค่นั้นแหละ
อืมมันชัดอยู่สองตัวนะท่านผู้ชมมีห้าสามเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นกับของแอดมินเนาะว่าตัวเลขจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
ตัวเดียวกัน
เดี๋ยวมารอลุ้นเนาะดับไปแล้ว เมื่อสักครู่นี้เขาได้ห้าสามนะท่านผู้ชมมันจะชัดอยู่สองตัวเนาะส่วนตัวด้านบนจะไม่ชัดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูกับธูปของแอดมินเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะแต่เป็นเลขห้าเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแต่ตัวที่สองที่สามเรามารอลุ้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากคุณชอบ ในคลิปคลิปนี้เนาะ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมแอดมินก็เดินทางมา ถึงที่ตรงนี้เนาะก็จะมาถึงได้ก็ถามชาวบ้านมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอติดตามกับแอดมินนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขของเราจะได้ตัวเลขตัวอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ นี่คือ คนที่เขามา ขับรถสิบล้อนะท่านผู้ชมนะที่เขามุงดูธูปของแอดมินที่จุดไว้อยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะตรงนี้เขาขุด ตรงนี้นะท่านผู้ชมเขาขุดกันอยู่เนาะ กับรถสิบล้อรถอะไรต่างๆที่เขาขุดบ่อตรงนี้นะท่านผู้ชมแล้วเขาก็เจอแม่ตะเคียนทองเนาะ กับตรงตรงนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขตัวที่สองตัวที่สามไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับคุณที่ชอบคลิปคลิปนี้เนาะ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลข กับแม่ตะเคียนทองงวดนี้เป็นงวดที่สองนะท่านผู้ชมที่แม่ตะเคียนทอง ของเรานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขทั้งสามตัวไปด้วยกันนะครับ
มาแล้วครับ หกเก้าศูนย์ครับ
ฝั่งด้านซ้ายมือคือตรงนี้นะท่านผู้ชมนะก็เป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะเข้ามาขอก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมส่วนตัวเลขฝั่งนี้เป็นของแอดมินที่จุดธูปขอในวันนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันเนาะ
ศูนย์หรือเก้าหรือสามเป็นยังได้หมดตัวนั้นนะ
ว่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นเก้านะผมว่ามันหัวเลขเก้าจังเลย
อืม หกเก้าเนาะห้าหกเก้าโอเค
เดี๋ยวให้รอดูก่อน <laughs> รอดูน่าจะเป็นเก้านะผมว่ามีแนวโน้ม
อืมเนาะเนาะห้า
ได้หลายตัวก็หลายนี่นี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขทั้งสามตัวกับแม่ตะเคียนทองที่บ้านเกาะนะท่านผู้ชม
ยาก
เดี๋ยวรอลุ้นไปกับแอดมินนะครับสำหรับตัวเลขตัวที่สามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบ กับการทำงานของแอดมินในวันนี้นะท่านผู้ชมตัวเลขตัวที่สามก็ออกมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้จริงๆครับ ห้าหกเก้าครับผม
ครบแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข
โอ้ครับผม
ห้าหกเก้านะท่านผู้ชมนะห้าหกหกห้าหกเก้าเก้าหกห้าเก้าเก้าห้านะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะ
อื
ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกันด้วยนะท่านผู้ชม้
ม เรื่องแชร์มากหลายเจ้ามือจะอั้น โอ ยครับ
ห้าหกเก้านะท่านผู้ชมเนาะห้าหกหกห้าหกเก้าเก้าหกห้าเก้าเก้าห้านะครับ
ให้ได้เงิน เต็มเลย
ตัวเลขสวยๆจากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ห้าเก้าเก้าก็ได้เด้อครับเนี่ย ขอหลายคนมาขอมาดูอยู่นี่
สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขเนาะหรือใครที่ถูกหวยกับแอดมินในงวดนี้นะท่านผู้ชมก็อย่าลืม ซื้อชุดไทยหรือซื้อขนมซื้อน้ำแดงมาฝากแม่ตะเคียนทองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ